พี่น้องพี่ เราสิต้มปลาค้อใหญ่ได้มื้อนี้ใส่ใบโม่งค่ะพี่น้อง ได้ใบโม่งมาจากตลาดนี่ แต่แซ่บคือหยังมึงเนี่ย เอ้ยคุณ ใบโม่งพี่น้องคะอันไข่มดแดงบ่มีแหม่แค่จะบ่ได้ไข่มดแดงซะดิ ต้มก็เฮากับไทยตะไคร้ ใส่ข่า ใส่แบบเคี่ยๆลงไปค่ะพี่น้อง เนี่ยได้สิแซ่บน้ำมันลงไปโลดเฮาบ่ต้องไปย้าน อืมปรุงให้มันแซ่บ <laughs> แค่ได้สิแซ่บใส่เลย บ่ต้องย้านว่าแซ่บผงชูรสอยู่ในมือเฮาห่อบักใหญ่พี่น้องเฮาปรุงหม้อซะก่อนแต่ว่าน้ำมันเดือดแล้วค่ะพี่น้อง ปรุงหม้อก่อนต้องไปกลัวไม่อร่อยนะเชื่อสาวออย
เออพ่อกลับมาได้
เพื่อน อวดตึง
อ๋อ
แซ่บต้องแซ่บ อืม เออ แบบบ้านๆเลยพี่น้องมื้อนี้ น่าหาเก็บเห็ดเก็บเห็ดแล้วเราก็ต้มปลากินตัวบัดนี้ ฮะ แซ่บๆเดี๋ยวรอให้หม้อฟดก่อนค่ะพี่น้อง
Mini heart <laughs> จะได้ตั้งกัด โอ้ย <laughs> mini heart อ่ะ mini heart ก่อนเมีย โอเค
นี่ค่ะพี่น้องหม้อเฮาสิฟดแล้ว ปลาเราต้องใส่หม้อค่ะ หม้อฟดแล้วเด้พี่น้องมึงดูนี่ โอ้ต้มปลาค้อใหญ่พุ่นน่ะ แซ่บคัก กลิ่นหอมจากเตาถ่านนะคะ ไอทวนๆอยู่พี่น้องเป็นตาแซ่บคักแน่ พุ่นน่ะ โอ้สุกแล้วเด้พี่น้องบัดที่นี่ ใส่ใบม่วงแล้วเด้จ้า อี ใส่ใบม่วงใส่ผักหอม แซ่บๆจ้าบัดนี้ นี่ ที่เด็ด ที่เด็ดของเราต้มปลาใส่ใบม่วงค่ะพี่น้องคอตัวบักใหญ่มังตอนปลารสพุ่น อ้วน แซ่บคักเอ้ยพุ่นมึงหัวปลา พี่น้องมึงดูมันผสม นี่นี่นี่ใส่มันโหลดนี่ให้มันสม เอ้ย
แกะแกะแกะก้นมัน
จากห้างบ่เป็นหยังพี่น้องสดจากรัง พุ่นน่ะ นี่อ่ะ นี่ตะกี้พ่อแม่พากินอยู่ไฮ่อยู่นาก็บ่ต้องล้างมันดอกใส่มันไปเลย เพื่อน มันบ่ไข่เด้พี่น้อง
ไข่กำลังสิใหญ่มันบอกว่าไข่
ไข่ผัก จั่งซี้ล่ะพ่อลุงมันจั่งสม เพื่อน เฮ้ย ให้มันกัดบ่ตันเนาะมันเนาะ เนี่ย
โอ้ยผสมผสม
น่ากินบ่นี่เพื่อน
กิน
เอ้ยสุกแล้วเรียบร้อยบัดพี่น้องมาเด้อกินข้าวนำกันจ้าบัดนี้
น้ำลายไหล
น้ำลายไหลเลยบ่น้ำอิง ไป